ระวังเกี่ยวหญ้านะ
โอ้โห วันนี้บานจริงๆ ถ้าไม่ได้นี่ไม่รู้จะทำไงแล้วนะเนี่ย
หนัก
ฮะ
พวก
เรื่องงม
คนงง ไม่มีตัวนี้โอเคเลย
สรพงษ์มาได้ ทุกอาทิตย์ เชื่อ ตัวเลยไม่มีชนเลยอ่ะ
เต้นเลย
ไม่มีชนเลย ปลามันถอยไปบ้านมันแล้ว
เรียกดึงไม่ดึง
ติดเนี่ยไม่ดูตรงนี้
เนี่ยลูกตะเพียน
ใช่แล้วเลย
ห้าง
โอ้โอ้ปลาอะไรเนี่ย
โอ้ มีลูกบาลสองตัวเอง
เนี่ยปลาอะไรเนี่ย
มีแต่หอย มีแต่หอยมีแต่หอย
มีลูกไปป้อม <laughs>
ป้อมเนี่ยป้อม
มาเล่นลูก <laughs>
ดี
เนี่ย
กระดีเกลื่อนเลย
แต่น้ำลงอีกหน่อยปลา
ดีดีดีกว่าใบปลาอื่นหน่อย
ก้างกลางมันแข็งดีนะเรือกระดีทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โหกระดีทั้งนั้น
ปลา ไม่มีหมดแน่เลย
นี่เรียกปลาอะไรที่เรียกจับนั่นน่ะ
ไหน ปลาน้ำหลังน้ำหลัง
อ่านี่ก็ปลาตะโกก
อืมหลังหลัง ก็ดีอย่างเงี้ย
เนี่ยน้ำลงก็ติดขาวแล้วก็ดีอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาออที่ท่อนี่ใช่ไหม
อืมไม่ได้ออกไปท่อนี่ไม่ออกแล้วมันออกตามท่อนี่นั่นคูนี่มีคูคู นี่
นี่นี่นะมั้ง
อืมนี่มันนา
ปลาอะไรนะเรือง
เฮ้ย
เรือง เออ <laughs> ก็ปลาที่กี้แหละนะเรือง
โอ้ยลิ้น แหมแม่
อืมโอ้โหรู้เรื่องโอ้โห นี่เพียบเลยฮะ
ที่ใหญ่ปล่อยไปตัวเล็กๆไว้
มันไม่ไม่กรอบใช่ไหมตะเลศ
ตัวใหญ่ก้างมันใหญ่
นี่คุ้มเลย
เด็กที่เลน
เนี่ยเล็กดูดิ
มันก็พอไหวแล้วนะ
นิ่มๆเลยเด็ดเนี่ย
เอานี่ดีกว่าเลย เล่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 
ตกป่านิดหน่อย เออผมยุ่งยาก โอ้
โอ้
ดี แหมมีกลางดีลีด้วย
โหยเอาหมอติดหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย
ตื้นนะน้ำตื้นมากเลยเนี่ย
ฮะ
น้ำตื้น
ตื้นนี่มันเป็นคัน มันคันมันทอดเวียงไปบนคันนั่นน่ะ
คันก็มีหญ้า
นี่ท่อแตกรอยท่อแตก
คันก็มีหญ้า
มันคันเป็นหญ้า
ว่าอยู่คนนั้นเขามา
อือหือ
อย่างคนนั้นเขามาทีเดียวครึ่งกระถาง
อือหื อ
เขาเลยเป็นกระตังนะ
โห
เขาอย่างเงี้ย เขาคงมาแล้วหืมติดใจเนี่ย
โอ้โห โอ้โหชุดนี้
เฮ้ย ถ่ายถ่ายชุดนี้ไว้ให้พงดูหน่อยสิ
โอ้โหชุดนี้ดูโอ้โห
ถ่ายชุดนี้ให้
โอ้โหได้เรื่องหลุดแม่โอ้ยโอ้ยในเรื่องว่าตัวใหญ่ก่อนตัวเล็กช่างมัน
พงดู
ตรงนี้ต้องมีซ้ำมาเนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่หลุดหลุด
เดี๋ยวกลับเฮ้ยปะ
เลยดึงเลยดึง
หลุดโอ้โหหลุดหลุดหลุดอุ้ย
ดึงไปเลย
นั่นสองสองตัว
อย่างนี้ต้องโอ้โหโอ้โห
โอ้ทำไมโอ้โหขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
ต้องกลับมาซ้ำเอาถ่ายถ่าย
โอ้ย
ถ่ายถ่าย
อุ้ย โอ้ยเยอะจริงปลาซ่าเต็มเลย
แก้มช้ำไหมเหรอ
ปลาซ่า
มันซ้ำ
ไหน
อ่ะโอ้
โอ้ใช่หางแดง
หางแดง
นี่ ถ่ายเจ๊แจ๋วนี่ไว้ให้น้องพงดูเลยนะ
โอ้
หืมมีแต่แก้มช้ำยกชุดเลยเนี่ย
ยกจุด
แค่นี้ แล้วพวกนี้นะพงบอกคิดไม่ต้องนอน ตั้งแต่มืด แต่ทั้งคืนคืนมันจะติดไหมเนี่ย คืนมันจะไม่เดิน
คือไม่ค่อยเดินหรอกเช้าเช้ามาเช้า
เช้ามืด
อืม
โอ้แล้วยังซ้ำได้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวค่อยกลับ
เรายังมีขากลับอีกเหรอเนี่ย
เออจอดจะกลับอย่างนี้จอดรถไว้นี่แล้วก็เดินไปพี่เลศ
ไม่
เดินเข้าไปตรงนู้นตรงนู้น
ไม่ไกลไกล
ไม่น้ำไหลแค่ตรงนี้เอง เลยไปนู่นก็ไม่มีแล้ว
มันมีท่อที่นู่นน่ะ
ไม่รู้ดิ
มีเรื่อยๆท่อ
มันทอดแค่น้ำไหลนะ
<coughs> ไม่เดี๋ยวไปเรื่อย ตามท่อเรื่อยๆแหละ
ช่อนขึ้นพายนี่เองเมื่อกี้ถ้ารถมาไว้หน่อยก็มี
นี่ปลาปลาปลาวิ่งข้ามน้ำเห็นเห็นเลยเมื่อกี้ ปลาอะไรไม่รู้ ที่วิ่งข้ามน้ำตรงเนี้ย
แม่เผื่อมีปลาข้ามไปขอจับหน่อย
เนี่ยเขาเมาเขาเมา
เฮ้ยไม่เอา
กระดี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย ชุมนุมกระดี่
โอ้ตัวนี้ตายเลยปะแปดตัวนี้ไม่ดีแปด
น้ำปวด
มีชนไหมนะลืม
ชนนะมันมันชนแล้วมันจะมุด น้ำจะขึ้นเลย เงียบ
ป่าแหมน้ำไหลท่วมเลย อืมเราเราอยู่เราอยู่เองเราขอให้มันกระชากกระชากขอคิว ชากกระวิ่งได้ทั่ว ขอคิวมัน
ดีนะเนี่ยซัดเหยียบเต็มที่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ปลาอะไรไม่ว่ายืดเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ช้าๆเดี๋ยวเรื่องต่ำๆช้า
เห็นเหมือนมันมีกระตุกกระตุกนั่นนะเรือง
จริงยืดเลย
ๆช้าๆช้าๆช้าๆเดินต้องช้าๆเลย
มันดึงที่ดึงมันมันทนวืดเลยเมื่อกี้นะ
ช้าๆสิดึงเร็วจัง
อยู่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 ขึ้นมาเลยเรื่องที่อยู่
โอ้โหย
โอ้ได้
อุ้ย
โอ
นินเลยถ่าย้ถ่ายเลยถ่าย
ย
ใจ
อุ้ย
โอ้ยเทียบหน่อยเปรียบเทียบมือหน่อยเปรียบเทียบมือหน่อย
สะใจ
โอ้โห
อุ้ย
ย
โลฝ่า
แน่แน่แน่ดูด้วยเอาเทียบใหม่เทียบใหม่โอ้โหย
ที่เมื่อกี้น้ำขึ้นใช่ไหมนะเรือง
โอ้ยนี่เรื่องยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยยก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 เออเอามา
ยกอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มไปเลยอุ้มเลย
อ่า โอ้โห เบิ่มเริ่มเลย
ที่เมื่อกี้น้ำมันขึ้นใช่ไหมนะเรือง
ต้องใส่ก็ไม่ต้องขังต้องใส่
ไม่ขังเราจะไปใส่ใส่ลังโอ้โห
ไม่เคยใหญ่ขนาดนี้
มันทนวุดเลยนะ
ให้โจดูไม่มาเออโอเค
เอา
ใส่กระชังได้เลย
เดี๋ยวมืด
เดี๋ยวมันจะตายก่อนใช่ป่ะ
มันยังไงมันก็ต้องตายแล้วเดี๋ยว
มันต้องตายแล้ว
นึกว่าปลาแรดนะเนี่ย
นี้
ไม่เมื่อกี้นึกว่ายี่สกที
ก็เห็นมันน้ำมัน
โอ้
แรกนะ
ขึ้นเลยเมื่อกี้กับนั้นเรือที่เรือตกใจอ่ะ
โห
ทีแรกนึกว่ายี่สก
ก็เรียกคิดว่าเป็นปลาช่อนน้ำเม็ดขึ้นเลยอ่ะ
โอ้โหตัวขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โห
เนี่ยตกใส่บอกผู้ว่าใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเจาะ
โอ้ โหนี่กี่โลเนี่ยเรือง
โลฝ่า
โลกว่า
เนี่ยนะ
ได้บอกบอกว่าไปโลเก้าอ่ะ
โอ้แล้วคันเบ็ดนี่ไม่ไม่
นี่ประมาณโลโลครึ่งอ่ะ
งอเลยเนี่ย
โอ้
โอ้นี่นี่โอ้โหดูดินี่นี่เป็นฝูงเลยนะเรื่อง โอ้นี่ดิ โอ้นี่นี่เรื่องดูดิ เขาเมาเขาเมานะเรื่อง
ตัวนั้นเข้ามาเหรอ
เนี่ยเป็นฝูงเลยเนี่ย
โอ้ยทำไมเป็นฝูงเลยอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่
เดินผ่านน้ำตาลไป
มันมันมันหลบมันหนีเราไง
ตัวตรงนี้ก็มีลูกปลาเนี่ยเข้ามาเนี่ย
ลูกปลาอะไร
มาเป็นฝูงเลยเนี่ย
เป็นร้อยเลยเนี่ยเมื่อกี้
เนี่ยเป็นฝูงเลย
เขาเมานะเรือง
ไม่เหมือนช่วงแรกๆเลย เงียบ ไม่หวือหวาหวือหวาเลย
มีตุ้มจ้าตุ้มจ้าเนี่ย
อืม ไม่สู้ซ่าเลย โอ้ย
คล้ายๆของเดิมเลย
มันมันตรงนี้มันโอ้โหนี่นี่นี่เดี๋ยวปลดตรงนี้เลยนี่เนี่ยเนี่ยปลดหญ้านี่ โอ้ยเราติดเลยติดอยู่ตรงหญ้าเลย
ก็ดี
ใช่ปลาไอ้ต้อย เอ๊ะปลดไป โอ้โหออกไปแล้ว อะไรน้ำบานเลย ไม่รู้ปลาอะไร
นี่มันค้าง
ทู่เลย
ค้างหญ้า
อ๋อ
มาช้ามาช้า มาช้า น้ำป้วนป้วนเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้เลยนะ
อืม
เฮ้ยนี่กลับมาทอดโคมได้สบายเลยพี่เจ้าพี่เดชโอ้
อืม
ต่ำๆเนี่ยเรื่องต่ำ
โห มันติดหินนี่พี่เดชเอื้อมหินก็นะเอาขึ้นเลยไหม
ปูนแตก
นั่นเนี่ย หนักป่ะ เออ นี่นี่มาถ่ายนี่เห็นปลา
อืม
เนี่ยเห็นปลาเนี่ย
สะใจเลยก็
เนี่ยเห็นปลาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ๆกระดี่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ปลาเนี่ย
ข้างล่างเยอะมากเลยนั่นน่ะ
เห็นไหมเนี่ย ปลาเนี่ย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 ถ่ายแล้วพงไปดูที่เป็นฟันปลาเลยนี่
โอ้กระดี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฮะ เห็นนะพงโอ้โหจับไม่ได้เลยพี่เดช
ไม่มีที่จับ อุ้มมาเลยอุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
ยกเลยยกเลยนะเรื่อง
ยกเลยยกเลยทำมือแล้วมือแล้ว
ร้อนก่อนก็มันเลอะปล่อยมัน
กระดี่ทั้งนั้นเลยอะดิอย่างเนี้ย
เฮียถ่ายไว้เฮียดูหน่อยเล่า
โอ้โหเต็มไม้เต็มมือเลยอะ
นี่ ถ่ายถ่ายที่น้องพงดูดิ
เอ้ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย ดูจู้จะบัง
ให้ ให้น้องพงไปดู มันนอนไม่หลับเลย จริง เด็ดมือยังเด็ดหลับมือยัง ให้น้องพงไปดูเป็นฝันตาดินอนไม่หลับเลยเนี่ย
น่าจะมา
เป๊ะเลยฮะ
เป๊ะ
สวยเลย
มามานิดหน่อย มาแล้วขาวแล้วขึ้นแล้วขาวแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ก็ดี
ก็ดี
แช่หน่อยเอาเยอะหน่อย
เอาเยอะหน่อยโอ้โหแล้วทำไหวเหรอเนี่ย
แช่ทิ้งไปเลย
คนตาคนตาคาตานี่
ปากมันยึด ไม่รู้ไม่เห็นใต้น้ำ ไม่ไม่เห็น
ให้ใครเห็นอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ฟ่อนเลยอ่ะฟอนเลย
ปลาช่อนยักษ์ป่ะ
ไม่ได้มันชอบยักษ์ไม่ได้มันยักษ์ได้ ขยงมันยักษ์ได้ ยักยักไม่ได้สองตัว สามตัว ไอ้หลากเห็นไหมไอ้หลาก
ฉลาดฉลาด
ฉลาดฉลาด
ไอ้หลากเลื้อยไอ้หลากเลื้อยแล้วเลื้อยแล้วเลื้อยแล้วไอ้หลากเลื้อยลงไปละ ไอ้หลากเลื้อยลงไปละไอ้หลากเลื้อยลงไปละ ไม่ค่อยดี ไม่ดีเท่าที่ควร
ฉลาดนะ
มีนี่ด้วยนะไอ้ปลาเงี้ยงอ่ะ
แต่เขาว่าเหรอ
ไหน
อืม
หรือว่าขยง
เห็นอยู่ตัวหนึ่ง
อะไรเมื่อกี้หนีเร็วเร็ว
ไม่มาก
ไม่มากเหมือนเมื่อกี้นะ แต่ตรงนั้น
เดี๋ยวเอาใหม่นั่นเรื่องเดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่ทีเดียว
เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
ไม่เอาใหม่ทีเดียว
สองตัวเลย ไปหมดเลย
มาอะไร
ช่อนตัวตัวไหนจะเป็นลูกไอโดพี่เด็ดเหลืองเลย
ลุก ไปไง
อืม
โอ้ขาด
ซ้ายมีเลย
โอ้ผมไม่มีกดกินหมด
จะเป็นลูกไอโดเหลือง ตัวไอช่อน กระโดดตัวลอยเลย
ออกขาดได้ตรงนี้ พอแล้วพอพอ
เมื่อกี้ใครเหวี่ยงทิ้งเหวี่ยงขว้างเนี่ย
แหพันคอ จะไปป่า
โอ้ยตัวสองตัว
แหพันคอ
ไปกดปลาออกก็ไปเลย
ปลายาวเหวี่ยงให้สุด ตายตรงนี้จะไม่ได้ โอ้ยตัวใหญ่
คนละมุมไหน
โอ้ย
อยู่มุมนู้นมุมนู้นมันต่ำนั่นเอง
โอ้ต่ำยากเยอะ
ทำไมไม่ไม่ไปตากนู้นน่ะ
หญ้ามันเยอะ
ตรงนี้ส่วนน้ำ
ไม่ใช่
ขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย
ส่วนน้ำตีนเขาจะลอย
โอ้ยลูกหนัก
น่ะลูกยุบยับยุบยับเลย
เห็นไหมตัวนึง
ลูกลูกมันหนักนะ
สิบตัว
จะหลุดจะหลุดบ้านนเรศ
สองตัว
กระดี่อีกแล้ว
นี่ก็ดีก็ดีเยอะเออ แต่ว่าคงนอนไม่หลับนี่ แบบ นอนนอนหลับไปตื่นตื่นมาเฮ้ยชวนพวกมาเฉยเลยเชียว นึกว่าจะไม่มา เออถามให้เออไปเปล่าพวกเนี้ย สงสัยไม่ได้ไปมันพระใหญ่
อยากจะมาเหมือนกันนะ
พอพอสักพักโทรไปแล้ว
เอาแหมาล้าง
ไม่มีไม้เลยสอย นอนหน่อยเดียว
เฮ้ยมีอะไรวะ ติดอะไรวะ เคยติด เนี่ย
มีโดดออกอีก ปลาช่อน